มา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  อย่าถามว่าแซ่บบ่ สิพอบ่ซั่นล่ะ เด้อคั่วหนูมันเต็มหม้ออาญะ
ยาเขามาซื้อผู้ขาดเนี่ย ประตูโรงเรียน
ใส่หลายๆใส่หลายๆพริกใส่เบิดหนู
เอาแม่เขา
เบิดเลยบ่ครับ
จวดๆ
ก็บ่บาปขาเลย เราก็ถามว่า
โอ้มันสิเละลูกมันสิเละ
ก็เลยว่าแม่นั่นเขาถามหาเขาอีกคนนึงเฮ้ยตัวแล้วตั้งหลานเขาให้เขากินในเด้อ
เดี๋ยวเขาออกก่อน
คั่วหนูเด้อครับเด้อคั่วหนูเด้อ
นี่ในตู้เย็นในแบบนี้อยู่พอได้เห็นอยู่ว่า
คนตำครับมือคนตำกับหูดอกบ่แซ่บบ่แซ่บ ตำลงไปตำลงไป คั่วหนูครับคั่วหนู อยากก็มาเด้อ
เดี๋ยวเพิ่นก็คุยอ่ะ
คั่วหนูคั่วหนู นี่ล่ะเต็มหม้ออันยะ
ทุกเลยเนี่ย
ทุกครับเรือน
พอสิตักหลาดเขาไป
ครับครับ
ว่ายังแต่เล่ากูยังว่าอะไรกินของง่าย
หอมห่วย
โอ้ยมันก็หอมทะลุพุ่นแล้วเนาะ เอ้ยหอมคัก ก้นตวดๆเด็ดจักหน่อย โอ้ใส่สะเดาจักหน่อย เข้ากันปานนั้น
อำลำเลยเด่น
ไม่ มันต้องสิละ เอาก่อน เต็มหม้ออันยาเนาะ ผักบ่ต้องใส่ดอกมันสิบ่ ล้นหม้อ
โป่งกับบาดได้หน่อยนึง
น้ำเจ้าคือบ่ใส่น้ำจักหน่อยบ่ หยอดจักหน่อย เอาเจาะจักหน่อยนึง ซีมก่อนแม่สิเผาป่ง
คือมืออาชีพเลยนะ
คนมันทั่วแล้วก็ซีมมึงขาดจ้างหยังก็ว่าไป พอปลาแดกบ่ อันแถวทั้งพุ่นทั้งแถวอุดรเพิ่นมักปลาแดกซะ เอาสวดซีมเบิ่งนี่ บ่พอหยัง มัน
ยำไม่กันแล้วมัน
เออมันก็ ยำแล้วมันก็จ้างแล้วเพื่อไว้จักหน่อย
ใส่น้ำปลาก็จะหน่อยก่อน
ใส่ใส่ใส่ บ่ได้หน่อยๆนี่ครึ่งหม้อเด้อครับ แก้ว
เด็ดเลยครับบัด ให้มาเห็นคือกับว่าขัวไก่แล้วมันเป็นขัวหนูเลยนะ
หอมคือไก่ใต้น้ำครับ เอาจัดมา อีกสักเทื่อ
อืม
ได้การแล้วบัดนี้
ได้กัน นี่นะทีเด็ดมัน โอ้ย
คัก
หอมคักมันนะ
เปิดเปิดเปิดมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
พวกหมอครับมัน
ไปอยากกันมา มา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  อย่าถามว่าแซ่บบ่ สิพอบ่ซั่นล่ะ